ที่ประชุมเสนอให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญจำนวน ยี่สิบห้า ท่านนะครับ สัดส่วนของกรรมาธิการ ของคณะรัฐมนตรีจำนวนห้าท่านนะครับ สัดส่วนกรรมาธิการของ แต่ละพรรคการเมืองจำนวนยี่สิบท่าน เชิญ รัฐมนตรีเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับจำนวนห้าท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีจำนวน ห้าท่านดังนี้ หนึ่ง นายศิริวัฒน์บุปผาเจริญ สอง นายสุวิชาเพ็งไพบูลย์ สาม นางสาว อัญจนาพึ่งเย็น สี่ นายองอาจคร้ามไพบูลย์ ห้า นางบุญญาพรนาตะธนพัฒน์ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สัดส่วนกรรมาธิการของแต่ละพรรคการเมืองเป็นดังนี้นะครับ พรรคเพื่อไทยจำนวนหกท่าน พรรคพลังประชารัฐจำนวนสี่ท่าน พรรคภูมิใจไทยจำนวนสามท่าน พรรคประชาธิปัตย์จำนวนสองท่าน พรรคก้าวไกลจำนวนสองท่าน พรรคเศรษฐกิจไทยจำนวนหนึ่งท่าน พรรคชาติไทยพัฒนาจำนวนหนึ่งท่าน พรรคเสรีรวมไทยจำนวนหนึ่งท่านนะครับ ขอเชิญแต่ละพรรคการเมืองเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการตามสัดส่วนและขอผู้รับรองตามข้อบังคับด้วยนะครับ เชิญตัวแทนพรรคเพื่อไทยครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสลันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวนหกท่านดังนี้ครับ หนึ่ง นายเชิดพงษ์ราชป้องขัน สอง นายบุญแก้วสมวงศ์ สาม นายนิรมิตสุจารี สี่ นางสาวทัศนีบูรณุปกรณ์ ห้า นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช หก นายสามารถแก้วมีชัย ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับเชิญตัวแทนพรรคพลังประชารัฐเสนอสี่ท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวภาดาวรกานนท์ขอเสนอกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนพรรคพลังประชารัฐสี่ท่านดังนี้ค่ะ หนึ่ง นายสุรชาติศรีบุษกร สอง นายถาปกรณ์กุลเจริญ สาม นายภาคินสมมิตรธนกุล และสี่ นางสาวพริมภูลเจริญ ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ผู้รับรองถูกต้องครับ ต่อไปเชิญตัวแทนพรรคภูมิใจไทยอีกสามท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายกิตติชัยเลืองสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทรา พรรคภูมิใจไทย ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นฉบับที่พศในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทยสามท่านครับ หนึ่ง ท่านสสคารมพลพรกลาง สอง ท่านสสสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องและสามท่านสสทิตินันแสงนาคขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปขอเชิญตัวแทน พรรคประชาธิปัตย์เสนอสองท่านครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันพิมพ์รพี พิมพ์ชาติกุลบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ค่ะขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการร่างพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นฉบับที่จุดๆพศจุดๆจำนวนสองท่านโควต้าประชาธิปัตย์ค่ะหนึ่งนายสุทัศน์เงินหมื่นและสองนายอภิมุขฉันทวนิชค่ะขอผู้รับรองค่ะ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปเชิญตัวแทนพรรคก้าวไกลครับสองเสนอสองท่านนะครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมวุฒินันท์บุญชูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่จังหวัดสมุทรปราการพรรคก้าวไกล ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ฉบับที่พศ ในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลที่ทำหน้าที่ในสภาอย่างเข้มแข็ง หนึ่ง ประเสริฐพงษ์สอนวัฒน์ และ กิติชัยเตชะกุลวานิชขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปเชิญตัวแทนพรรค เศรษฐกิจไทยครับ เสนอหนึ่งท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พรชัยอินสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พิจิตรเขตหนึ่งพรรคเศรษฐกิจไทย ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติเลือกตั้ง สมาชิกท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นฉบับที่พศ จำนวนหนึ่งท่าน ดังนี้ครับนางสาวจอมขวัญกลับบ้านเกาะครับขอบคุณมากครับ
ขอผู้รับรองด้วยครับ ครับผู้รับรองถูกต้องครับ ต่อไปเป็นพรรคชาติไทยพัฒนาเสนอหนึ่งท่านครับ
ท่านประธานที่เคารพเสมอกันเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสุพรรณบุรีจากพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอนายอนุรักษ์จุลีมาศขอผู้รับรองด้วยครับ
มีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปเป็นตัวแทนพรรคเสรีรวมไทยครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพผมนายวิรัต วรสลินพรรคเสรีไทย ที่มีหัวหน้าพรรคที่เข้มแข็ง ท่านประธานครับ เสพรรคเสรีไทยขอเสนอผมเลยตลกไปด้วย พรรคเสรีไทยขอเสนอกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเสรีไทยหนึ่งท่านขอเสนอนายอนุชิตปฐมพงศ์พิทักษ์ครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ เชิญท่านเลขาอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นฉบับที่พศ จำนวน ยี่สิบห้า ท่าน หนึ่ง นายศิริวัฒน์บุปผาเจริญ สอง นายสุวิชาเพ็งไพบูลย์ สาม นางสาวอัญจนาพึ่งเย็น สี่ นายองอาจคล้ำไพบูลย์ ห้า นางบุญญาพรนาตะธนพัฒน์ หก นายเชิด พงษ์ราชป้องขัน เจ็ด นายบุญแก้วสมวงศ์ แปด นายนิรมิตสุจารี เก้า นางสาวทัศนีบูรณุปกรณ์ สิบ นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช สิบเอ็ด นายสามารถแก้วมีชัย สิบสอง นายสุรชาติศรีบุษกร สิบสาม นายถาปกรณ์กุลเจริญ สิบสี่ นายภาคินสมมิตรธนกุล สิบห้า นางสาวพริมภูลเจริญ สิบหก นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง สิบเจ็ด นายคารมพลพรกลาง สิบแปด นายทิตินันแสงนาค สิบเก้า นายสุทัศน์เงินหมื่น ยี่สิบ นายอภิมุขฉันทวานิช ยี่สิบเอ็ด นายประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์ ยี่สิบสอง นายกิติชัยเตชะกุลวณิช ยี่สิบสาม นางสาวจอมขวัญกลับบ้านเกาะ ยี่สิบสี่ นายอนุรักษ์จุลีมาศ และ ยี่สิบห้า นายอนุชิตปฐมพงศ์พิทักษ์
ขอเชิญกำหนดระยะเวลาแปรยติครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวภาดาวรกานนท์ขอเสนอระยะเวลาแปรยติ สิบห้า วันค่ะ ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
แปรยติภายในสิบห้าวันนะครับมีท่านสมาชิกท่านใดเสนอเป็นอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีก็ ถือว่าแปรยติภายในสิบห้าวันนะครับ